ดูต้นไม้ ดูต้นไม้งอนะจ๊ะทุกคน <laughs> มันล่มลงเนาะ มันก็สวยไปอีกแบบเดียวถึงว่าเนาะ สวยแบบธรรมชาติธรรมชาตินะคะทุกคน คนมาเดินออกกำลังกายเยอะกันเลยนะจ๊ะ วันหยุดแถมอากาศดีด้วยนะจ๊ะทุกคน ดูอีกต้นนี้นะจ๊ะทุกคน ไม่กิ่งเขาเป็นอย่างนั้นนะ โอ้ดูกิ่งเขาด้วยทุกคนนะ มันจะพันกันไปหมดเลยหนิงมาเดินตั้งหลายรอบทำไมหนิงไม่เห็นหนิงเพิ่งเห็นวันนี้ ดูมันพันกัน
หลายปีแล้วแม่
เออพันกันแบบว่าสวยดีเนาะ เห็นเป็ดไหมทุกคน มีเป็ดอยู่ตัวหนึ่งอ่ะ เดินอยู่นะ ใครจะเอาด้วยหนิงจะจับไปให้ ใครจะเอาเป็ดไปเรื่องเนี่ย เป็ดเยอะเด้แต่วันหนิงทำไมไม่เห็นไข่ก็ไม่รู้ มีไข่ไหมเป็ดเอ้ย แล้วก็มีนกกระจิบด้วยเลยทุกคนเห็นไหม นกกระจิบน่ะนะมากินอาหารเห็นไหมนะ ตัวน้อยๆอ่ะบินละ นกกระจิบนกกระจอกทุกคนเห็นนะ เห็นที่เขาเอาไว้ให้นกกินไหมอาหารนกเลย เขาเอาเมล็ดทานตะวันใส่ลงไปในนี่นะคะทุกคนเห็นไหม แล้วมันก็จะมีรูนะ เมื่อกี้นกมากินแล้ว เห็นไหม มีรูให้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 นกไปจิกเนาะ เขาให้นกกินแล้วเรากินได้ไหมเนี่ย <laughs> เราจะกินได้ไหมเนี่ย <laughs> เออ นะคะ เขาเอาไว้ให้นกกินนะ เป็นอาหารนก ได้ยินเสียงนกไหมทุกคน ต้นไม้เขาปลูกเป็นแถวไว้สวยงามดีเนาะ อืม